สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลิปแนะนำส่วนที่เราต้องทำกิจกรรมกันนะครับ ผมจะมี Google Colab Notebook ให้นะครับ
เออมันมีกฎข้อหนึ่งของการเขียนโปรแกรม encryption นะครับ ก็คือพวกอัลกอริทึมการเข้ารหัสต่างๆเนี่ยก็ไม่ควรจะไปเขียนเองนะครับ เพราะว่าปกติมันมีรายละเอียดเยอะมากนะแล้วถ้าเราเขียนโดยมาก เอ่อเวลาไปใช้จริงเนี่ยมันก็จะโดนมี ช่องโหว่อะไรให้เขาแฮกกันนะเพราะฉะนั้น โค้ดที่เราเขียนนี่ก็เออเอาเอาไว้ใช้ตอนตอนฝึกหัดก็พอให้พอเข้าใจนะแต่ว่าถ้าใช้จริงอย่าอย่าเขียนเองนะครับ อันนี้ขอย้ำย้ำสิบรอบเลยนะครับโอเคครับ
เอ่อสิ่งแรกที่เราต้องทำพอได้อันนี้นะฮะ อย่าลืมก็คือเอ่อ เอ่อ make a copy เลยนะฮะ save copy ไว้ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเอ่อ เดี๋ยวนิสิตต้องเอ่อมันจะมีการสร้างกุญแจรหัสเอ่อ private key ในนี้นะฮะ เพราะนั้นก็ คุณคุณต้องคือเราจะสร้างกุญแจ R S A นะฮะ ก็คือจะมีกุญแจ public key แล้วก็ private key เนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกที ตัว public key เราจะไปโพสต์ลงใน Google Sheet นะฮะ ส่วน Public Key เราต้องอจำไว้นะฮะเพราะผมผมก็เอากลับมาไม่ได้เนาะ ตัว private key เนี่ยจะจะต้องจำไว้แล้วเพราะว่าผมจะส่งรหัสผมจะส่งข้อความให้คุณแบบเข้ารหัส แล้วคุณก็ต้องไปถอดรหัส ถ้าไม่มี private key ก็จะถอดรหัสไม่ได้นะฮะ เพราะนั้นก็จะต้องเก็บ private key ด้วย ซึ่ง ถ้าเราเซฟ Google Colab Notebook ไว้ก็จะมี private key ติดไว้ด้วยนะฮะ เพราะต้องใช้ต่อไปเนาะะเพราะนั้นอย่าลืมไปถึงก็ make a copy ก่อนเลยนะครับ จะได้เซฟได้นะครับ โอเคพอ อ่าโอเค ทีนี้ในกิจกรรมส่วนนี้จะมีทั้งหมด สี่ ตอนฮะขั้นแรกคือต้อง เป็นการทบทวนเขียนฟังก์ชัน power เนาะซึ่งผมมี pseudo code ให้แล้ว ถ้าจำไม่ได้ไปดูคลิปตรงนี้นะฮะ มีลิงก์ไปไปดูคลิปได้นะฮะ อันนี้เป็นการคำนวณเอ่อ x ยกกำลัง y นะฮะ modulo n นะก็คือถ้ายกกำลังซึ่งอัลกอริทึมก็เป็น recursive มี pseudo code ในตรงนี้เนาะคือถ้ากำลังศูนย์ก็ตอบ หนึ่ง ถ้าไม่งั้นก็ เรียกเรียกตัวเองไปยกกำลัง y ส่วนสองเนาะปัดเศษลง ถ้า y เป็นเป็นเลขคู่พอดีก็เอากลับมาเอาผลลัพธ์กลับมายกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะฮะก็ได้ x ยกกำลัง y ตามที่เราต้องการเนาะเพราะเพราะอันนี้มันคือ x ยกกำลัง y ส่วนสองแต่ถ้าเกิดเป็นเลขคี่ก็เนื่องจากมันปัดเศษเป็นหนึ่งก็ต้องมาคูณ x อีกอันหนึ่งก็จะได้อัลกอริทึมที่คำนวณการยกกำลังที่ทำงานใน polynomial time นะทำงานในเวลา log เป็น polynomial ใน log ของ x แล้วก็ log ของ y นะครับโอเคก็อันนี้เป็น pseudo code ก็มาเขียนโค้ด Python ตรงนี้เนาะ ถ้าเขียนถูกนะฮะ ก็ลองมารันตรงนี้เนาะรันตรงนี้ดู ถ้ารันตรงนี้ได้ก็คำตอบถูกก็จะได้ผลลัพธ์มาเป็นประมาณนี้นะฮะหวังว่าจะถ้าถูกเนาะ โอเคนะก็ อันนี้ขั้นแรกนะฮะทำเสร็จแล้วก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเสร็จแล้วเราจะเอาไปทดลองเข้ารหัสแบบ R S A ดูนะครับ อ่ะขั้นตอนที่ สอง คือเราก็จะไปเข้ารหัสแบบ RSA เนาะถ้าถ้าเราดูคลิปมาแล้วนะฮะใน RSA เนี่ยจะมีกุญแจอยู่ สอง อันนะฮะก็คือเป็น Public Key กับ Private Key เนาะเอ่อในการสร้าง Public Key Private Key เนี่ยเราจะเริ่มจากการเอ่อนี่นะฮะกุญแจ Public Key เป็นกุญแจแต่ละตัวจะมี สอง เลขเลข สอง ตัวนะฮะก็คือ E Public Key จะมี E กับ N นะฮะกุญแจลับ Private Key จะมี D กับ N นะฮะทีนี้ถ้าเรามี Public Key Private Key มาแล้วเนี่ยที่เหลือก็จะง่ายนะฮะในการเข้ารหัสนะฮะก็จะเอา message มายกกำลัง e นะฮะแล้วก็ทั้งหมด mod ด้วย n นะฮะถ้าถอดรหัสก็มายกกำลัง d นะครับเอาเอารหัสที่เข้ารหัสมายกกำลัง d แล้วก็ mod n นะเพราะนั้นก็ค่อนข้างง่ายคือยกกำลัง เพราะเนื่องจากเรามีฟังก์ชันยกกำลังอยู่แล้ว ก็จะเข้ารหัสถอดรหัสกันได้นะทีนี้ private key public key จะหายังไงเดี๋ยวเราว่ากันอีกที ทีนี้ถ้าเราจะทดลองเนาะก็ขั้นแรกคือจะให้ทดลองเอเข้ารหัสถอดรหัสนะฮะ โดยที่เรามี key public key private key มาให้เนาะซึ่งระบุอย่างนี้นะฮะ n n d e เนี่ยฮะ ก็ก็มา run นิดนึง ก็คือเอ่อ n n นี่คือตัวตัว mod เนาะเอ่อแล้วก็เอ่อเพราะนั้น private key ก็คือจะเป็น d ก็คือค่านี้กับกับตัวนี้ public key จะเป็น e นะฮะหกห้าห้าสามเจ็ดซึ่งเดี๋ยวตัว e นี้โดยมากเราจะใช้เท่ากันหมดนะหกห้าสามเจ็ดนะฮะแล้วก็ n ก็คือจะเป็นตัวนี้ นี้ n มายังไงก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะทีนี้ถ้าถ้าเราสร้างเราสมมุติเรามี public key private key แล้วเนี่ยก็มาพิมพ์ดูนะก็หน้าตาแบบนี้ ถ้า encrypt decrypt ก็คือตามที่เราทำเลยก็คือเป็นฟังก์ชัน power ก็คือเอา m encrypt ก็คือเอา m มายกกำลัง e นะฮะ mod n ส่วน decrypt ก็เอา message ที่เข้ารหัสแล้วเนี่ยมายกกำลัง d mod n นะฮะนั้นก็สามารถทดลองเข้ารหัสและถอดถอดรหัสได้นะประมาณนี้มันจะพิมพ์พิมพ์มาให้ว่าโอเคนี่ message ตั้งต้นนะ เข้ารหัสเราได้นี่ถอดรหัสแล้วนี่โอเค ทีนี้ขั้นแรกที่เราให้ทำก็คือจะมาทดลองใช้ฟังก์ชันนี้นิดนึงเนาะไปดูก็คือ to do สองเนาะ to do สองเนี่ยเราใน Google Sheet แต่ละคนเนี่ยจะมีไปดูกันนิดนึงนะฮะนะอันนี้ก็จะเป็น Google Sheet นะฮะที่เราจะแจกให้ทุกคนเขียนได้หมดเลยอย่าไปเขียนของเพื่อนนะฮะใน Google Sheet ของแต่ละคนเนี่ยจะมีไอช่อง message ตรงนี้อยู่เนาะโอเค อันเนี้ยให้เอา message เนี่ยนะฮะมาเข้ารหัสด้วยกุญแจ Public Key Private Key ที่ผมใส่ให้เมื่อกี้เนาะแล้วก็มาผลลัพธ์มาพิมพ์ช่องช่องนี้เนาะโอเคไหมฮะซึ่งตอนทำจริงๆก็ไม่น่ายากอะไรเพราะมันมี key อย่างนี้แล้วคุณก็แค่เอา message ตรงนี้นะฮะมาใส่ตรงนี้แล้วก็ลอง encrypt decrypt ดูนะฮะแล้วมันน่าจะได้อันเดิมนะออกมาเนาะเสร็จแล้วนะฮะ encrypt message ก็คืออันนี้ต้องเอานี้ไปพิมพ์นะฮะในช่องสีฟ้าตรงนี้เนาะคอลัมน์นี้ มันควรจะ decrypt ออกมาได้ตัวเดิมเนาะตามที่คุณก็คือได้ช่องนี้กลับมา ก็เอาแต่ช่องนี้มาตรงนี้ อันนี้คือคุณใช้กุญแจ Public key private key ที่ผมที่ผมใส่ให้ตรงนี้เนาะอันนี้แค่ทดลองเฉยๆว่าเข้ารหัสได้ไหมนะฮะฟังก์ชัน power ถูกไหมอะไรเงี้ยนะฮะถ้าถูกก็ encrypt ออกมา ซึ่งผมจะไปเช็คได้นะว่าคุณ encrypt ถูกหรือเปล่าเพราะว่าผมมีกุญแจทั้งหมดเลยเนาะ ทีนี้ขั้นต่อไปอ่ะงานหลักเราจะอยู่ที่ขั้นตอนที่สามเนาะ เราจะต้องอสร้างกุญแจของตัวเองนะฮะในการสร้างกุญแจเนี่ยเราจะทำการสร้างแบบนี้เนาะก็คือเราจะมี จำนวนเราต้องเลือกจำนวนเฉพาะสองตัว P กับ Q ที่มีขนาดใหญ่คำว่าใหญ่นี่แค่ไหนก็ประมาณแต่ละตัวก็หลักประมาณพันล้านได้นะผมว่า ประมาณหลัก ร้อยล้านพันล้านประมาณนี้ ก็ไปดูรายการไปเลือกจำนวนเฉพาะมาสองตัวนะฮะจะมีเพจอยู่พาพามเพจตรงนี้เนาะ นี่เนาะก็ไปเลือกเอ่อ prime ตัวสักใหญ่ๆหน่อยก็เลือกสักตัวที่เนี่ยครับหน้าเอาหน้าไหนก็ได้ twenty third million เนี่ยเอาเอามาแบบ เอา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 จากในหน้านี้ก็ได้หรือไปดู ข้างในก็ได้นะฮะเลือกมาสองตัวนะฮะเอาให้ใหญ่ๆพอนะฮะ อ่ะพอเลือกเสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้ พี คิว ตรงนี้เนาะแล้วเราจะให้ n เนี่ยเท่ากับผลคูณของ พี คิว อันนี้ดูในคลิปก่อนได้นะฮะมันจะอธิบายว่าทำยังไงเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเลือก e e เนี่ยจะเป็นเอ่อ e กับ n เนี่ยจะรวมกันแล้วกลายเป็นกุญแจสาธารณะ เพราะฉะนั้น e โดยมากก็จะเป็นค่าค่าน้อยๆเพราะว่าตอนคำนวณเราต้องไม่ยกกำลังเนาะค่าน้อยๆมันก็จะยกกำลังได้ง่ายนะฮะ ส่วนความลับของเราเนี่ยจะอยู่ใน n n เนี่ยมันจะมี p กับ q คูณกันอยู่ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถแยกตัวประกอบของ n ได้ นะเราก็จะไม่สามารถหา พี คิว ได้ แต่ถ้าเรารู้ พี คิว ทุกอย่างจบนะฮะก็คือ ความยากอยู่ความความความเป็นรหัสลับของ RSA อยู่ตรงค่านี้เนาะซึ่งเวลาเขาทำจริงเนี่ย P กับ Q มันจะเป็นเลขแบบพันหลักนะฮะมันคูณออกมามันก็คือแบบแทบจะไม่มีทางแยกตัวประกอบได้เลยนะครับโอเค แต่ถ้าเรา เรารู้แล้วเรา n เป็นนี้นะฮะมี พี คิว อยู่ตรงนี้แล้วก็มี e เราจะมาหา private key ซึ่ง private key ห้าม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 แจกใครเนาะ เอ่อ private key เนี่ยเราอยากได้ private key ก็คือต้องหาค่า d เนาะ d กับ n จะเป็น private key ต้องการได้ของที่มีคุณสมบัตินี้ครับ ก็คือ de mod p ลบหนึ่ง q ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งเนาะอันนี้คือ multiplicative inverse modulo อันนี้ของ e นะฮะทีนี้ด้านล่างเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันสำหรับคำนวณ multiplicative inverse ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือตัว extended G C algorithm ที่เราดูในรอบในคลิปก่อนหน้านะซึ่งผมก็ก๊อปมา มันอาจจะหน้าตาประหลาดนิดนึง นะก็จะมีฟังก์ชันเนี่ยชื่อ find inverse ก็คือถามตรงๆเลย นะก็ถ้าฟังก์ชันถูกก็คือคำนวณ inverse เนาะนี้ในการคำนวณค่า d ก็คือมันจะมีเรียกนะฮะ find inverse d q ลบหนึ่ง p ลบหนึ่งนะฮะก็จะได้ค่า d มา พอทำนี้เสร็จ คุณจะได้ public key แล้วก็ private key มาเป็นอันนี้ ซึ่งมันจะไม่ตรงกับผมนะฮะ เพราะว่า p กับ q ที่คุณเลือกต้องเลือกคนละตัวเนาะ โอเค พอทำเสร็จปุ๊บก็เอา public key นะฮะ นี่ public key ตัวนี้เนาะ ไปใส่ในตารางช่องนี้ to do สามนะใส่เสร็จของวันนี้น่าจะจบแค่นี้เพราะว่า แต่ต้องเก็บ private key ไว้ด้วยนะฮะ เก็บบรรทัดนี้ไว้เนาะ พอคุณใส่เสร็จนะฮะ พรุ่งนี้เย็นหรืออะไรประมาณนี้นะฮะผมจะมาเอ่อ เอ่อแต่ถ้าเกิดคุณเห็นเพื่อนเข้ารหัสแล้วนะฮะเราก็เอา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  message มาใส่ เอ่อ ลองลองเข้ารหัสของเพื่อนดูก็ได้นะฮะมาแปะ นะในในใน Google Sheet เราเนี่ยนะฮะมันจะมีเอ่อเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเนาะ ใน Google Sheet ของเราเนี่ยนะฮะ มันจะมีช่องที่อยู่ด้านหลังเนาะถ้าคุณอยากส่ง message ให้เพื่อนก็เขียนมาเขียนตรงนี้ก็ได้นะฮะช่องเนี่ยใส่ชื่อคนแล้วก็ใส่ message ไว้นะฮะ ด้วยถ้าพอพอเพื่อนใส่ Public Key ไว้ตรงนี้เนาะคุณก็มาส่ง message ให้เพื่อนได้ แต่พอคุณทำตรงนี้เสร็จนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะมาไล่ส่ง message ให้คุณตรงนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ามีเวลาคุณก็มา decrypt นะแล้วก็ดูว่าตรงกันไหมนะฮะเพราะนั้นไอ้ to do สี่เนี่ยนะฮะ to do สี่เนี่ยต้องรอผมนิดหนึ่งก็คือทำนี้เสร็จปั๊บก็ไปก็ไปนอนได้ไปดูคลิปต่อไปได้เลย แล้วพอผมทำทำ to do สามเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอา เอาของมาแปะตรงนี้นะฮะคุณก็จะสามารถ ถอดถอดรหัสได้เนาะประมาณนี้ ถ้าถอดแล้วตรงกันก็โอเคจบประมาณนี้ นะก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะแปะรูปให้ด้วยนะฮะเหมือนจะยังไม่ได้แปะนะฮะโอเคนี่คือ overview ของ ของกิจกรรมที่ต้องต้องทำนะฮะ